สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ 2564 ให้กับคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ วันพุธเนี่ยพุธกลางวันกับพุธกลางคืนดูในวันเดียวกันได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจติดต่อที่จะดูดวงส่วนตัวเนี่ยทักมาที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เรามาเริ่มดูให้วันแรกค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณคนวันอาทิตย์บ้างในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำและเป็น energy ที่ดีๆนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ 4 ดาบค่ะ ใบที่ 2 10 ถ้วยนะคะ ใบที่ 3 เป็นเด็กถือดาบนะคะ วันคนวันอาทิตย์ขาในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะคะ ให้ระวังคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ เกิดขึ้นได้นะ ปวดหัวปวดฟันปวดเหงือกนะคะ หรือว่าไปนัดหมอพบแพทย์ต่างๆนะคะ ขยับเหล็กใส่ฟันปลอมหรือว่า อะไรอะดัดฟันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ เล็กๆนะคะ เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็สุดก็แค่ประมาณอาจจะแบบว่าแอดมิดนะคะ ไม่สบายป่วยอะไรอย่างนี้ได้นะคะนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะแค่ไปรับยานะคะ เป็นวันที่หมอนัดโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะ แล้วก็คุณจะมีความสุขสำเร็จดีนะคะ กับบริวารในครอบครัวหรือว่าเป็นเรื่องต่างๆเนี่ยในวันที่ 19 นี้คุณจะได้รับกับความสุขความสำเร็จนะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ความทะเยอทะยานความดื้อรั้นสักนิดนึงนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์1ใบค่ะThe Emperor นะคะ ก็บอกให้คุณทราบว่าเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ คุณก็จะมีความมั่นคงนะคะ ในอาทิตย์หน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ก็ระวังเรื่องเดียวเรื่องของอารมณ์ การใช้อารมณ์นะคะ หรือความดื้อรั้นนะคะ ก็ให้ระวังแล้วก็ให้เชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่เนี่ยจะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องดีๆค่ะนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์เลยค่ะ ขอ3ใบให้กับคนวันจันทร์นะคะ The Hermit นะคะ Page of Pentacles นะคะ และ Nine of Wands นะคะ สำหรับคนวันจันทร์ในวันที่ 19 นี้นะคะ คุณก็ยังมีความรู้สึกอยากเรียนรู้ในสิ่งต่างๆนะคะ ค้นหาข้อมูลนะ แล้วก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาหาข้อมูลใดๆนะคะ หรือว่าเป็นผู้ให้ความรู้ความกระจ่างแก่ผู้อื่นนะคะ ได้หมดเลยนะคะ คุณอาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องของ เรียกว่า การทำบุญนะคะ หรือว่าการสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า take course นะคะ ไปเรียนภาษาไปเรียนสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ไปเรียนเรื่องการลงทุนใดๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในวันที่ 19 นี้นะคะ แล้วก็จะมีโชคดีเรื่องการเงินจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่ามีคนให้โชคลาภคุณนั่นเอง มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่ามีคนมาหามาสู่ ถ้ารองานอยู่ถ้าตกงาน อันนี้ตกงานนะไพ่ตกงานได้นะคะ คุณจะได้ข่าวงานใหม่นะคะ คุณอาจจะได้งานใหม่ในวันที่ 19 นี้นะคะ ดีจริงๆเลย ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์1ใบค่ะ คุณมีความเครียดระดับ 10 อยู่นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวมันก็มีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คนวันจันทร์ไปต่อต่อไปได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ดูให้คนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารขอ3ใบ The Wheel of Fortune ออกมานะคะ 7ไม้เท้าออกมานะคะ และ Judgment ออกมานะคะ คนวันอังคารนะคะ ชะตาชีวิตคุณกำลังจะพลิกผันแล้วนะคะ ถ้าตอนนี้คุณดีอยู่ระวังมันจะพลิกกลับมาลงมานะคะ เป็นไม่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณตอนนี้แม่งไม่มีอะไรดีเลยนะ แย่ๆนะคะ ชะตาชีวิตคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นดีค่ะ ปุบปับฉับพลันเลยพลิกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็คุณยังคงต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบและฟันฝ่าต่อไปนะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วไพ่ตัวนี้ก็บอกว่าสิ่งที่คุณเฝ้าทำมาตลอดถ้าคุณทำดีคุณจะได้ดี ได้รับผลของความดีนั้นๆตอบแทนนะคะ แต่ถ้าคุณสิ่งที่ผ่านมาคุณทำเรื่องไม่ดีไว้มันจะเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ให้คนได้รู้นะ สิ่งที่คุณทำไม่ดีไว้นะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองใบนี้บอกไว้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอังคาร1ใบค่ะ ตอนนี้ในหัวสมองคุณนะ create มากเลยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะ แต่ไพ่บอกว่า ทำทีละอันค่ะ ทำทั้งหมดในเวลาเดียวกันนี้ไม่ได้นะคะ ให้ทำทีละอันแล้วคุณจะสำเร็จแน่นอนไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ถ้ายังไงซะก็ขอให้คนวันอังคารเนี่ยยึดมั่นอยู่ในความดีนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับผลของความดี ความเหนื่อยยากที่ผ่านมานั้นแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปค่ะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธเลย ขอ3ใบให้คนวันพุธ The World มานะคะ 7ดาบก็มาด้วยค่ะแล้วก็8 7เหรียญนะคะทานโทษ7เหรียญมาด้วยนะคะสำหรับ The World นะคะสำหรับวันพุธนะคะได้ The World นะคะเจ้าชะตาได้ The World นี่คุณก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะหรือมีความคิดที่อยากจะเที่ยวรอบโลกนะคะหรือตอนนี้คุณถ้ารอลูกอยู่คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์นะคะให้ตรวจได้เลยนะคะแต่ว่าในทีแล้วคุณอาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะคะมีความสุขดีนั่นเองนะคะให้ระวังสิ่งของสูญหายนะคะอาจถูกลักขโมยสิ่งของนะคะหรือว่าสิ่งของหายไปอย่างไร้ร่องรอยนั่นเองนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะคุณอาจจะไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับลับลมคมในนะคะก็อันนี้ก็คือว่าจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะในวันที่19นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่คุณต้องเจอนะคะก็คือการ เก็บดอกเก็บผลผลิตนะคะหรือการเล่นแชร์ไว้ก็จะได้เปียแล้วล่ะนะมือนี้คุณจะได้นะคะวันที่19นี้นะหรืออีกอย่างหนึ่งค่ะคุณกำลังมองหาลู่ทางทำเงินเพิ่มขึ้นนะคะทำอย่างไรดีให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาอีกนะคะคุณกำลังมองหาลู่ทางอยู่นั่นเองนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะขอทักพิเศษคนวันพุธ1ใบค่ะ ให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยความหงุดหงิดนะคะความเสียอกเสียใจใดๆความทุกข์ใดๆที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือกระเป๋าเงินคุณอาจจะโบรกก็ได้อาจจะรั่วก็ได้นะคะในวันที่19นี้นะอันนี้ไพ่ทักพิเศษบอกมาว่าให้ระวังเองให้ระวังนั่นเองนะคะแต่เรื่องอื่นๆดีหมดเลยนะคะอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งค่ะในวันที่19นี้นะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสเลยค่ะ ดูมากับเขา วันที่19นี้คนวันพฤหัสนะคะได้5ดาบนะคะคิงไม้เท้านะคะและคิงเหรียญค่ะนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะก็ยังมีเรื่องภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบฟันฝ่านะคะอยู่เพียงลำพังทำไปเถอะคุณทำได้อยู่แล้วนะมันจะสำเร็จนะคะแล้วก็ หน้าที่การงานเนี่ยก็ดีมั่นคงด้วยนะคะผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูนะคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะมีโชคมีลาภในวันที่19นี้นะคะขอทักพิเศษ1ใบ คุณกำลังจะได้พบกับคนที่ มีความสุขุมนุ่มลึกอ่อนละมุนนะคะเข้ามาให้โชคให้ลาภคุณเข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะขอให้ เรียกว่าอะไรขอให้ สิ่งนั้น เรียกว่าอะไรขอให้ เขากำลังเข้ามาแบบว่าให้มิตรภาพที่ดีอะค่ะนะคะก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะสำหรับคนวันพฤหัสดวงดีค่ะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์เลยนะคะ คนวันศุกร์ขอ3ใบได้2ดาบนะคะ8ถ้วยนะคะอะไรกันนักกันหนาเนาะคนวันศุกร์และก็เมจิเชียนนะคะ คนวันศุกร์ดูมีความรู้สึกที่แบบว่าคุณตกอยู่ในสภาวะที่แบบว่าไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ไปซ้ายไปขวาไม่ได้เลือกอะไรก็ไม่ถูกนะคะคุณอยากจะหลบหนีหนีหน้าหรือว่าอยากจะถอยห่างออกไปนะคะเป็นหาที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคุณอยากจะหนีมันไปเลยนะคะแต่สุดท้ายมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีเพราะคุณจะ สามารถ ลุแก่อุปสรรคนี้ได้นะคะบรรลุแล้วก็ผ่านมันไปได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าคุณเป็นเมจิเชียนเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความเก่งความสามารถนะคะแล้วก็สามารถบันดาลให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปจากชีวิตคุณได้ในไม่ช้านี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษคุณวันศุกร์1ใบค่ะ มันจะต้องจบค่ะ ถ้าสมมุติว่าต้องอยู่ตรงนั้นแล้วอึดอัดเดินออกมาเลยค่ะให้จบสิ้นไปแล้วคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมนะคะให้มันตายไปเลยกวดน้ำคว่ำขันไปเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจมันนะคะหันหลังให้มันได้เลยนะคะแล้วทุกอย่างมันจะ เกิดใหม่และดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์ค่ะ ขอ3ใบให้คนวันเสาร์ไพ่พระออกมานะคะ10ดาบก็ออกมาด้วยนะคะ และก็8เหรียญนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ในวันที่19นี้นะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะหรือว่าอีกในหนึ่งคุณก็ยังมีพระสังฆราชคุ้มครองนะคะคุณดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะคะคุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสนะคะถูกหลอกถูกแทงข้างหลังหรืออาการป่วยนะคะเนื่องจากปวดหัวปวดหลังปวดเอวปวดสะบักปวดสะโพกได้หมดเลยนะคะตอนนี้นะแต่ว่าคุณจะหายค่ะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะและคุณก็ยังคงทำงานที่ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะงานนี้เป็นงานที่คุณจะต้องใช้ skill ของคุณนะคะในการสร้างนะคะในการทำงานนี้นะคะงานเป็นงานเฉพาะทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคุณสามารถทำมันได้เป็นอย่างดีนะคะคุณ make money จากมันได้นะคะแล้วคุณก็ยังทำงานต่อไปได้ดีนะคะหรือท่านใดที่ทำโปรเจกต์นะคะมันใกล้เสร็จแล้วคุณจะขายมันได้แล้วนะคะ งานจะขายได้แล้วบอสจะซื้องานแล้วประมาณนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันเสาร์1ใบ คุณจะเจอโชคลาภจาก เหมือนกับมิตรภาพนะคะจากผู้ที่ อาจจะเป็นเพื่อนนะคะนำโชคนำลาภมาให้ทำข่าวดีมาบอกนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะอาจจะมีการแชร์หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ระวังอาการป่วยเนื่องจากมดลูกนะคะหรือการปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะเลือดลมไม่ปกติก็เป็นได้นะคะตามนี้เลยนะคะจบแล้วค่ะ สำหรับคนทั้ง7วันนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดติดตามไว้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งอะค่ะมัน2ตัวนี้มันทำให้เราเจอกันทุกวันได้นะคะคลิปมันก็จะแจ้งเตือนทันทีเวลาลงคลิปแล้วเนาะนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ